โอเคถึงผมจะไม่ได้เป็นนักเรียนมานานแล้วเนี่ยแต่ผมก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่นักเรียนต้องเจอซึ่งก็ตลกดีเหมือนกันที่ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเนี่ยนักเรียนหลายๆคนก็จะเจออะไรที่คล้ายๆกัน <c oughs> วิชาที่ไม่จําเป็นเยอะเกินไปผมรู้สึกว่าบางอย่างที่ผมเรียนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ไดเอามาใช้ในชีวิตจริงสักเท่าไหร่อย่างเช่นสูตรหาพื้นที่วงกลมหรือว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทร์แต่จริงอันนี้ก็พอมาใช้ตอนเล่น Ang r y Birds อยู่บ้าง แต่ก็เข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วความรู้พวกนี้เนี่ยก็ช่วยคนที่อยากทำอาชีพสายนั้นจริงๆได้นําไปต่อยอดในอนาคตแต่มันจะมีอย่างบางวิชาเช่นกระบี่กระบองยอ่อยกชิดจ้วงแทงหรืออย่างวิชาเป่าคลุยซึ่งวิชาเหล่านี้เนี่ยผมไม่รู้จะนําไปต่อยอดอยังไงจริงๆเอ,อคุณมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วมันก็คงนําไปต่อยอดได้แหละอย่างเช่นคนนที่อยากเรียนต่อดุริยางเอกดนตรีไทยหรืออะไรแบบนั้นแต่ก็จะดีมากถ้าโรงเรียนเนี่ยให้วิชาเหล่านี้เป็นวิชาเลือกเพราะนักเรียนบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจการเป่าขลุยแต่อาจจะสนใจอย่างการเล่นกีตาร์หรือว่าการเต้นเข้าจังหวะคือถ้านักเรียนสามารถเลือกวิชาที่อยากเรียนได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆคะแนนสอบในที่สุดก็ทขาข้อสอบเสร็จแล้วข้อสอบออกมาง่ายกว่าที่คิดนั่นเนี่ย แล้วเธอเป็นไงบ้างทํำข้อสอบได้เปล่าคือเราไม่ได้อ่านหนังสือเลยอะเราทําไม่ได้เลยหลังประกาศผลสอบ บางทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทําไมเวลาที่ผมตั้งใจอ่านหนังสือเนี่ยมันก็กลับได้คะแนนน้อยซะอย่างนั้นน่ะแต่คนที่หลับในห้องทุกวันกลับได้คะแนนเยอะที่สุดในห้องแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเข้าใจก็คือทำไมอาจารย์ถึงไม่ค่อยเฉลยข้อสอบมิดเทอมกับข้อสอบไฟนอลคือบางทีผมก็อยากรู้ว่าผมทําข้อสอบผิดข้อไหนบ้างถึงได้คะแนนน้อยงานกลุ่มงานกลุ่มคืองานที่มีปัญหาตั้งแต่การเลือกสมาชิกกลุ่มเลยก็ว่าได้เพราะถ้า,าคุณโชคร้ายต้องไปอยู่กลุ่มเดียวกับคนที่ไม่เอางานเอาการ คะแนนของคุณก็จะโดนฉุดลงไปด้วยต่อให้คุณพยายามตั้งใจทํางานแค่ไหนก็ตามซึ่งการที่คุณจะได้สมาชิกในกลุ่มแบบไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกันซึ่งสมาชิกกลุ่มก็จะมีหลายประเภทตั้งแต่ผีคนที่ไม่เคยปรากฏตัวเลยนอกจากตอนเจอกันครั้งแรกแล้วก็ตอนพรีเซนต์งานครึ่งคนครึ่งผีคนที่บอกคนอื่นว่าจะช่วยแต่พอถึงเวลาทํางานจริงๆก็หายไปติดต่อไม่ได้สายเปคนที่ไม่ทําอะไรเลยนอกจากการช่วยออกค่าอุปกรณ์แล้วก็ค่าปริ้นงาน The Bag คนที่ทำงานทุกอย่างเกือบทั้งหมดเพราะว่างานที่สมาชิกในทีมส่งมาแทบเอามาใช้อะไรไม่ได้เลยสายพูดปกติแล้วจะเป็นคนที่มีศิละปะในการพูดซึ่งเขาสามารถพีเน้นงานที่แทบไม่มีอะไรเลยให้กลายเป็นงานมาสเตอร์เพีได้และไม่ว่าจะได้สมาชิกกลุ่มแบบไหนเนี่ยก็สร้างความปวดหัวให้เราได้ไม่แพ้กันโยกเก้เดอะแบกนายสุดยอดมากนายเอาโล่ไปเลยไม่ชอบอาจารย์ ผมเชื่อว่าทุกๆโรงเรียนเนี่ยจะมีอาจารย์บางคนที่แบบเอาล่ะบทเรียนในวันนี้2องคูณสเท่ากับสนักเรียนทุกคนเข้าใจใช่ไหมโอเคถ้าเข้าใจอาทิตย์หน้าอาจารย์จะออกข้อสอบย่อยในบทนี้นะวันสอบ พอมาเจอแบบนี้เนี่ยนักเรียนก็จะได้คะแนนไม่ดีแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่เก่งวิชานั้นแล้วก็จะรู้สึกไม่ชอบวิชานั้นไปเลยทั้งๆท,ท,ที่จริงๆแล้วก็อาจจะแค่ไม่ชอบอาจารย์คนนั้นเฉยๆซึ่งปัญหานี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้ด้วยการให้โรงเรียนเนี่ยเปลี่ยนอาจารย์ให้ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นสิ่งที่ทําได้ก็มีแต่ต้องอดทนเรียนกับอาจารย์คนเดิมไปเรื่อยๆถ้าไม่เข้าใจก็ไปหาเรียนพิเศษข้างนอกเพิ่มซึ่งก็แพงมากๆ แล้วก็กลายเป็นว่าคนที่มีเงินเรียนพิเศษเนี่ยก็จะได้คะแนนดีกว่าเหมือนกับว่าเราใช้เงินซื้อเกรดได้ใชอย่างนั้นน่ะความเหลื่อมลำ้ำก่อนหน้าน,นี้เนี่ยเคยมีข่าวดราม่าที่มีคนไม่เห็นด้วยกับการที่นักเรียนสามารถใส่ชุดไ r รเวทไปโรงเรียนได้เพราะการใส่ชุดไปรเวทเนี่ยจะทําให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้าแต่ในความคิดของผมความเหลื่อมล้าไม่ใช่การใส่ชุดไปรเวทไปโรงเรียนหรอกครับแต่ความเหลื่อมล้ามันคือกล่องดินสอต่างหาก ที่โรงเรียน,นเนี่ยนักเรียนบางคนก็จะมีกล่องดินสอเหล็ก3าชั้นเกมบอยดิจิมอนการ์ดยูกิส่วนนักเรียนบางคนเนี่ยแค่ดินสอแห้งเดียวยังไม่มีเลยของพวกนี้ต่างหากที่แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำแบบสุดๆแต่ถ้าช่วงที่ผ่านมาใครได้คะแนนไม่ดีเรียนที่โรงเรียนก็ไม่เข้าใจล่ะก็ก็เรียนออนไลน์ที่แอป Start ดีสิ่สตาร์ดีคือแอปพลิเคชันเรียนออนไลน์ที่จะขยายโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้มากที่สุด ซึ่งถูกกว่าที่เรียนพิเศษปกติหลายสิบเท่ามีเนื้อหาการสอนคุณภาพครบทุกวิชาตั้งแต่ระดับชั้นป .4 ถึงม .6 มีวิดีโอมากกว่า7,000วิดีโอ จะกดหยุดกดเล่นกดเร่งสปีดหรือย้อนกลับก็ทําได้และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ตั้งแต่ห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องน้ําห้องกงหรือแม้แต่ห้องหัวใจของเธอก็ยังได้มีแบบฝึกหัดมากกว่า14,00 0ข้อมีวิชานอกห้องเรียนอย่างวิชาแนะแนวการเงินเทศศึกษาและยังมีฟีเจอร์ต่างๆอย่าง s t u d y p l a n n e r ที่จะช่วยจัดตารางเรียนให้ s t u d y Report รายงานผลการเรียนที่ทําให้เห็นพัฒนาการของผู้เรียนและยังช่วยแนะนําบทเรียนอีกด้วย สำหรับใครที่อยากสมัครเรียนกับ Start D เพียงทักเข้าไปที่ไลน์ออฟฟิเชียลของ Start D ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วบอกว่ามาจากช่อง Real Peach รับส่วนลดไปเลย30%สำหรับแพ็กเกจรายปีแล้วยังมีโปรโมชั่นสำหรับแพ็กเกจ6เดือนไว้เรียนช่วงปิดเทอมนี้ถ้ามาเป็นคู่รับส่วนลดไปเลยคนละ40%โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่2 3เมษ,ษายนนี้เท่านั้นลองโหลดแอปมาลงทะเบียนเรียนฟรี7วันก่อนได้ปิดเทอมนี้สมัครเรียนเตรียมตัวล่วงหน้าเรียนแล้วเป็นยังไงคอมมนนบกกัได้ะ